สวัสดีครับคุณผู้ชมครับปัจจุบันนะครับภาพยนตร์ที่ดูเหมือนจะประสบปัญหามากที่สุดก็คือบรรดาหนังสเกลเล็กต่างๆนะครับนอกจากจะมีปัญหาเรื่องของการยืนโรงฉายให้ได้ระยะเวลากว่าจะมีคนชมนะครับบอกกันปากต่อปากนะครับยังต้องเผชิญกับ หนังซุปเปอร์ฮีโร่ต่างๆนะครับที่โรงภาพยนตร์มักจะเทโรงฉายให้อย่างถล่มทลายแต่นี่เองครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการเข้าฉายและการจัดจำหน่ายภาพยนตร์ในรูปแบบใหม่ครับที่ไม่เน้นรายได้จากการฉายในโรงภาพยนตร์อีกต่อไป แม้ว่าจะเป็นภาพยนตร์ที่นำแสดงโดยเอมมาวัตสันครับนักแสดงขวัญใจที่เคยพาแฮร์รี่พอตเตอร์กวาดรายได้ไปกว่า แปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐทั่วโลกแล้วนะครับแต่ว่าโคโลเนียก็ดูเหมือนว่าจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะอาจจะเป็นเนื้อหนังที่มีเรื่องราวที่หนักหนาเกินไปพูดถึงเรื่องของเผด็จการและก็ production ที่อาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่มากครับทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำรายได้เปิดตัวที่ประเทศอังกฤษไม่ถึงห้าสิบปอนด์คิดเป็นเงินไทยแค่ สองพัน บาทประเมินกันว่ามีคนไปดูแค่สิบคนเท่านั้นครับทั้งที่เสียงวิจารณ์ในเทศกาลภาพยนตร์ต่างๆก็เป็นเสียงวิจารณ์ในทางบวกทำให้สื่อหลายสำนักมองว่านี่อาจจะเป็นภาพยนตร์ที่เป็นจุดจบในวงการการแสดงของเอมมาวัตสันเลยก็ได้แต่อย่างไรก็ตามครับเธอไม่ใช่นักแสดงฮอลลีวูดที่มีชื่อเสียงที่ต้องประสบปัญหาเมื่อเวลามาแสดงกับภาพยนตร์สเกลเล็กๆแบบนี้นะครับก่อนหน้านี้ก็มีโมเมนตัมหนังเขย่าขวัญที่นำแสดงโดยมอร์แกนฟรีแมนก็ทำเงินในอังกฤษไปแค่ห้าปอนด์เท่านั้นหรือสองร้อยกว่าบาทต่อการฉายสิบโรงนะครับรวมถึงรุ่นใหญ่อย่างอัลปาชิโนแล้วก็แอนโทนีฮอปกินที่มีภาพยนตร์เรื่อง Misconduct ก็ทำรายได้สัปดาห์แรกคิดเป็นเงินไทยแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองครับแม้ว่าสื่อสำนักต่างๆครับจะมองว่านี่เป็นจุดจดหรือจุดบอดหรือปัญหาในอาชีพของนักแสดงและวงการภาพยนตร์นะครับแต่คนวงการหนังเองก็มองว่านี่ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ครับเพราะว่าปัจจุบันครับภาพยนตร์ที่พูดมาทั้งสามเรื่องนั้นใช้การจัดจำหน่ายในอีกรูปแบบนึงครับที่ไม่ใช่พึ่งรายได้เฉพาะเรื่องของโรงภาพยนตร์เท่านั้นแต่มีช่องทางอื่นๆในการช่วยเสริมรายได้ด้วยครับ ซึ่งการจัดจำหน่ายรูปแบบใหม่ที่ผมพูดถึงนะครับก็มีชื่อเรียกว่า Day and Date ซึ่งการจำหน่ายนี้เป็นการปล่อยภาพยนตร์ออกมาหลายๆช่องทางพร้อมกันครับซึ่งทำให้ใช้เงินในการลงทุนน้อยกว่านะครับขณะเดียวกันก็ช่วยลดต้นทุนในเรื่องของค่าโปรโมทด้วยครับลองคิดกันง่ายๆนะครับเวลาจะเอาภาพยนตร์เข้าฉายครั้งหนึ่งก็ต้องติดต่อดีลกับโรงภาพยนตร์ทำโปรโมทขณะเดียวกันพอมาลงเป็นรูปแบบ วี ซี ดี ดี วี ดี หรือ Entertainment ต่างๆก็ต้องมีการทำโปรโมทอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้คนสามารถเข้าชมหรือติดตามภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวได้แต่ว่า Day and Date ใช้วิธีการให้ผู้สร้างหนังนะครับโปรโมทเพียงครั้งเดียวแล้วก็ออกฉายในหลายๆระบบพร้อมกันไม่ว่าจะเป็นโรงภาพยนตร์รวมถึงสตรีมมิ่งซึ่งปัจจุบันมีหลายผู้บริการครับไม่ว่าจะเป็น Netflix Love Film หรือว่าจะเป็น iTunes เองก็มีเรื่องของบริการสตรีมมิ่งเหมือนกันนะครับซึ่งก็ทำให้ช่วยลดรายจ่ายครับแล้วก็นี่ก็อาจจะเป็นรูปแบบหนึ่งครับที่ทำให้ผู้สร้างหนังเล็กๆสามารถมีโอกาสในการลืมตาอ้าปากได้มากขึ้นครับ
Flame dies,
แหมหลายคนเห็นตัวเลขอาจจะบอกว่ารายได้ที่ได้มาดูจิ๊บจ้อยเหลือเกินนะครับ เพียงแต่ว่าก็มีภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จจากวิธีการแบบนี้นะครับ ก็คืออย่าง forty-five Year ครับ เป็นหนังรางวัลจากเทศกาลเบอร์ลินครั้งที่ หกสิบห้า นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ออกฉายทั้งในรูปแบบโรงภาพยนตร์พร้อมกับสตรีมมิ่งปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วกว่า เก้าสิบ ล้านบาทสำหรับหนังสเกลเล็กๆ ก็ถือเป็นรายได้ที่น่าพอใจทีเดียวครับ แล้วก็มีหลายคนมองว่านี่จะเป็นอนาคตต่อไปในการจัดจำหน่ายภาพยนตร์โดยเฉพาะภาพยนตร์สเกลเล็ก ซึ่งจะพึ่งพิงระบบแบบนี้มากขึ้นครับ แล้วก็นักวิเคราะห์ยังมองต่อไปว่าเมื่อการเอาภาพยนตร์เข้าฉายในโรงภาพยนตร์มีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น โอกาสจะทำเงินกลับมาได้น้อยลง ก็จะมีภาพยนตร์แล้วก็ผู้สร้างหนังหันมาใช้วิธีการแบบนี้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ไม่แน่ครับ ในอนาคตเราอาจจะไม่ต้องไปซื้อตั๋วเพื่อชมหนังบล็อกบัสเตอร์ที่หน้าโรงภาพยนตร์อีกต่อไปครับ เราอาจจะสามารถดาวน์โหลดมาชมกันได้ที่บ้าน พร้อมกับวันที่เข้าฉายวันแรกเลยครับ สำหรับภาพยนตร์เข้าฉายใหม่ประจำสัปดาห์นี้ครับ ก็มีหนัง Anti-Hero Suicide Squad ที่รวมตัวร้ายจากซีรีส์ comic ของการ์ตูน ดี ซี นะครับ มาทำภารกิจกอบกู้โลก ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในความพยายามของค่าย Warner Brothers ในการจะสร้างอาณาจักรภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ของตัวเองให้เหมือนกับ Marvel ซึ่งจะสามารถทำเงินได้เท่ากันหรือเปล่า หรือจะสามารถมีภาพยนตร์ต่อเนื่องมาได้หลายภาคหรือเปล่าก็ต้องไปติดตามกันนะครับขณะเดียวกันเราก็มีแอนิเมชันที่น่าชมอีกเรื่องหนึ่งอย่าง The Secret Life of Pets ซึ่งก็ต้องไปติดตามการใช้ชีวิตของบรรดาสัตว์เลี้ยงในเมืองใหญ่อย่างนิวยอร์ก แล้วก็มีหนังสายลับจากอังกฤษ Our Kind of Traitor ซึ่งเรื่องนี้นำแสดงโดยพระเอกขวัญใจแม่ยกอย่างยวนแมคเกรเกอร์ ซึ่งก็รับบทนำในภาพยนตร์สายลับครับ พบกับมองมุมหนังได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ